ทนไม่ไหวครูอนุชิตขอลาออกราชการโอดปัญหาสะสมนาน 7 ปี เรียกได้ว่ากำลังเป็นเรื่องราวที่ใครหลายคนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับอาชีพข้าราชการครูภายหลังจากมีหนุ่มรายหนึ่งค่ะได้ออกมาเปิดโปงด้านมืดของการรับราชการไทยมีเรื่องการโกงเงินแต่เมื่อจับได้ก็ทำเป็นไม่รู้แล้วก็ปล่อยผ่านทั้งนี้เขาต้องทนเรื่องราวต่างๆมากมายยาวนานกว่า 7 ปีค่ะโดยเจ้าของเรื่องราวออกมาเขียนโพสต์ร่ายยาวว่าอนุชิตไม่เหมาะกับการเป็นข้าราชการครูแล้วครับเกือบ 7 ปีที่ได้ทำหน้าที่เป็นข้าราชการครูวันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วการตัดสินใจครั้งนี้อนุชิตคิดมันมานานมากรู้สึกไม่สนุกกับการสอนหนังสืออีกแล้วทั้งเหนื่อยหน่ายกับระบบที่ต้องก้มหัวทำตามเรียกร้องอะไรเบาๆเขาก็แทบไม่สนใจต้องเล่นใหญ่ใจโตตลอดเราเบื่อที่เราตั้งใจสอนแต่ว่าผลการประเมินเงินเดือนครั้งหนึ่งออกมาน้อยจนน่าเกลียดขอดูคะแนนก็ไม่ให้ดูได้แต่มานั่งคิดทบทวนว่าเราสอนไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอมันฝังใจเรามากเราเบื่อที่ต้องเมคเอกสารไม่ว่าจะเป็นแผนการสอนแผนพอเพียงวิจัยส่วนตัวรู้สึกว่าเสียเวลาและเปล่าประโยชน์ค่ะอีกอย่างที่เป็นจุดพีคสุดคือวันที่เราจับโจรในคราบครูได้ว่าโกงเงินนักเรียน 50,000 บาทมีหลักฐานชัดเจนแต่มีคนคนหนึ่งบอกว่าเราทำเกินไปคำถามที่เราถามกลับเข้าไปก็คือแล้วนักเรียนที่ถูกกระทำคุณไม่ห่วงไม่เห็นใจเขาบ้างหรอสุดท้ายโทษนานก็แค่ลดเงินเดือน3 เดือนเท่านั้นทั้งที่ควรโดนให้ออกจากราชการไหมสุดท้ายได้แต่มานั่งบอกกับตัวเองว่าขอถอยออกมาดีกว่าเปิดทางให้คนที่อยากเป็นข้าราชการครูจริงๆและยอมรับกับระบบนี้ได้ส่วนตัวเราก็ขอไปเดินตามความฝันตามทางที่เราวางไว้อย่างไรก็ตามค่ะจากโพสต์ดังกล่าวทำเอาหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากและส่งกำลังใจให้ครูอนุชิตอย่างล้นหลามยินดีกับหนุ่มเจ้าของเรื่องราวที่ได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองเลือกค่ะ